มาจ้าทุกคนเก็บเห็ดสวยๆกันจ้า มันปูนะคะ มันปูน้ำตาล สวยๆเลยจ้า นี่ก็ออกเยอะมาก มีแต่แบบดอกสวยๆนะคะ กำลังน่าทานเลยทุกคน นี่ก็ดอกใหญ่ดีมาก เนี่ยค่ะ โอ้ร่วง สวยๆค่ะ ก็ตรงนี้ก็เยอะอยู่นะทุกคน สวยๆก็จะไปต่อ ตรงนี้นะคะ นี่ก็สวยๆค่ะ ได้ มันก็เสียบไปโลดนะจ๊ะ เนาะ เราก็มาไม่ทันหน่อยนะคะ มาไม่ทันเขาก็จะเป็นลาแบบนี้ทุกคน ออกเป็นลา ออกเยอะค่ะ เห็ดปีนี้ เก็บไม่หวาดไม่ไหวอันนี้ก็จะไม่เอานะคะ เพราะมันเริ่มเป็นลาแล้วทุกคน เราก็มาเอาดอกโตๆนะคะ ขาเหลืองๆสวยๆอะทุกคนมันเด็ดง่ายนะคะ ใช้เล็บหยิกก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ดอกโตถ้าขาใหญ่ๆเราก็จะตัดนะคะ ตัดแล้วมันจะสวยอะ มันขาไม่แตก ก็พอได้ไปแกงจ้า อันนี้ก็เล็กๆก็กำลังออกนะคะ เรายังจะไม่เอา เราก็จะเอาดอกโตๆไปก่อน ตรงนี้ก็ พอมีให้เก็บ ก็ขาโตสวยดีค่ะทุกคน นี่ก็รออีกเพียบเลยค่ะ กำลัง เหลืองๆน่าทานเลยนะทุกคน เหลืองๆน่าทานมาก ดอกนี้สวยเชียวเหมือนดอกไม้เลย <laughs> อันนี้ก็ สีเหลืองๆน่าทานมากนะคะทุกคน เอาไปหมกก็แซ่บนะคะ เห็ดแนวนี้ หมกกินแซ่บๆจ้า นะ สวยๆ นี่ก็เป้าหมายใหม่ นี่ก็ยังไม่เป็นลานะคะ ถ้าเขา แก่มากกว่านี้ เขาจะเริ่มออกเป็นสีดำนะคะ แต่ว่านี้กำลังน่าทานค่ะ กำลังพอกิน